ในช่วงเวลาที่ทุกคนคิดว่าโตโยต้าเงียบเหงากลับกลายเป็นว่าโตโยต้าได้โจมตีอย่างหนักหน่วงที่สุด และตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงในขณะที่บริษัทอื่นๆ ในอุตสาหกรรมต่างจมอยู่กับการแสดงและแสงไฟบนเวทีมีบริษัทหนึ่ง ที่กำลังสร้างอะไรบางอย่างอย่างเงียบๆ ซึ่งตอนนี้ได้เขย่าตลาดไปอย่างสิ้นเชิงไม่มีข่าวหลุดไม่มีเหตุการณ์ใดๆ แต่ทุกอย่างก็เปิดเผยออกมาแล้ว จู่ๆ ซี อี โอ ของโตโยต้าก็ออกแถลงการณ์ที่กระตุ้นหัวใจของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมด นี่ไม่ใช่การประกาศธรรมดาแต่เป็นการเตือน โดยตรงเครื่องยนต์พลังไดนามิกใหม่ของเราจะทำลายคู่แข่ง จากแหล่งข่าวระบุว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ไม่เพียงแต่มอบชีวิตใหม่ ให้กับรถยนต์ไฮบริดเท่านั้น แต่ยังทิ้งข้อจำกัดของเครื่องยนต์แบบเดิมไว้เบื้องหลังอีกด้วย และนี่คือเหตุผลที่ทุกคนต่างจับตามองโตโยต้าตั้งแต่เทสลาฟอร์ดและ บี วาย ดี แล้ว เครื่องยนต์ Dynamic Force นี้คืออะไร อะไรในเครื่องยนต์นี้ที่ทำให้เป็นการเคลื่อนไหวที่ดุดันที่สุด ในประวัติศาสตร์ของโตโยต้า และทำไมบรรยากาศของความกระสับกระส่ายในห้องประชุมของบริษัทอื่นๆ ในเวลานี้ถึงได้คลี่คลายความสงสัยนี้เสียทีแต่ก่อนหน้านั้น หากคุณต้องการเป็นผู้นำในโลกเทคโนโลยียานยนต์ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อให้ทุกคลื่นลูกใหม่ของเทคโนโลยีมาถึงคุณก่อนใคร ก่อนที่เราจะพูดถึงเครื่องยนต์นั้น เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับโตโยต้ากันสักหน่อยว่าทำไมบริษัทนี้ถึงไม่ยอมเลิกใช้เครื่องยนต์เบนซิน แม้ในขณะที่กำลังแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าก็ตาม ในขณะที่ทั่วโลกกำลังมุ่งหน้าสู่รถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ทุกบริษัทกำลังแข่งขันกันเพื่อเชื่อมต่อรถยนต์คันต่อไปของตนเข้ากับแบตเตอรี่ และมอเตอร์โตโยต้าคือชื่อหนึ่ง ที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ ไม่เพียงแต่จะรักษาเครื่องยนต์เบนซินแบบเดิมไว้เท่านั้น แต่ยังนำเครื่องยนต์พลังไดนามิกแบบใหม่เข้ามาด้วย คำถามก็คือเมื่อเทสลา บิด ฟอร์ดและบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อื่นๆ กำลังเร่งเครื่องในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว ทำไมโตโยต้ายังคงผลิตเครื่องยนต์แบบเดิมอยู่ล่ะ จริงๆ แล้วแนวคิดเบื้องหลังโตโยต้าไม่ได้เกี่ยวกับเทรนด์ปัจจุบันเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับอนาคตในอีกหลายทศวรรษข้างหน้าโตโยต้าตระหนักดีว่ารถยนต์ไฟฟ้ากำลังเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้า ในขณะนี้แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน ตลาดใหญ่หลายแห่งเช่นอินเดียแอฟริกาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และตะวันออกกลางยังคงล้าหลังในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านยานยนต์ไฟฟ้าประเด็นปัญหาคือ สถานีชาร์จแหล่งจ่ายพลังงานที่เสถียรและการขนส่งแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้า ในสถานการณ์เช่นนี้โตโยต้าเชื่อว่าการมุ่งเน้นแต่ยานยนต์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว จะเพิกเฉยต่อผู้บริโภคหลายล้านคน โตโยต้ามีกลยุทธ์พิเศษที่เรียกว่ากลยุทธ์แบบหลายเส้นทาง ซึ่งหมายความว่าบริษัทเชื่อว่าแต่ละตลาดมีความต้องการเฉพาะของตนเอง และโซลูชันเดียวไม่สามารถตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ได้ภายใต้แนวคิดนี้โตโยต้าได้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฮบริด รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริด และรถยนต์ไฮโดรเจน ทั้ง สี่ อย่างและเครื่องยนต์พลังไดนามิกก็เป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดนี้ เครื่องยนต์นี้ได้รับการออกแบบมาให้มีกำลังมากขึ้น ใช้เชื้อเพลิงน้อย ลงมลพิษน้อยลง และมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น นั่นคือโตโยต้ามุ่งเป้าไปที่ลูกค้าที่ไม่สามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้แต่ต้องการระยะทางที่ไกลขึ้น และเทคโนโลยีที่ทันสมัยนอกจากนี้ จุดแข็งที่สุดของโตโยต้าคือความไว้วางใจ และมูลค่าระยะยาวผู้คนต่างรู้ดีว่ารถยนต์ของโตโยต้าใช้งานได้ยาวนานหลายปีและเครื่องยนต์ไม่เคยพังง่ายๆ ความเชื่อนี้กระตุ้นให้โตโยต้ายังคงลงทุนในเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมต่อไปนอกจากนี้เทคโนโลยีไฮบริดของโตโยต้าเช่น พริอุส ได้แสดงให้เห็นว่าการผสมผสานระหว่างน้ำมันเบนซินและพลังงานไฟฟ้าเป็นทางออกที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่การชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังเป็นเพียงความฝันที่ไกลเกินเอื้อม วิศวกรของโตโยต้ายังเข้าใจดีว่าเครื่องยนต์เบนซินสามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้เทียบเท่ารถยนต์ไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม เครื่องยนต์ Dynamic Force เป็นตัวอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ โดยได้มีการปรับปรุงการไหลเวียนของอากาศอัตราส่วนการอัดและการจัดการความร้อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานควบคู่ไปกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โตโยต้าต้องการพิสูจน์ว่าการคิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าคืออนาคตเพียงหนึ่งเดียวนั้นเป็นเพียงความคิดที่จำกัด และเทคโนโลยีเครื่องยนต์อัจฉริยะยังสามารถแข่งขันกับตลาดได้ในอนาคตแผนเครื่องยนต์ของโตโยต้า โตโยต้าเชื่อว่าไม่เพียงแต่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นที่เป็นอนาคต แต่เครื่องยนต์เบนซินก็ยังมีช่องว่างให้พัฒนาได้อีกมากด้วยแนวคิดนี้ โตโยต้าจึงได้เปิดตัวเครื่องยนต์ Dynamic Force ซึ่งพัฒนาขึ้นจากการหลีกหนีจากแนวคิดเดิมๆการปรับปรุงเหล่านี้ ไม่ใช่การปรับปรุงเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบการออกแบบระดับโลกของโตโยต้าที่เรียกว่า ที เอ็น จี ซึ่งทำให้รถยนต์มีความทนทานมากขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และผลิตได้ง่ายขึ้น ในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังมุ่งมั่นพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ โตโยต้าเชื่อว่าเทคโนโลยีทั้งสองประเภท ทั้งน้ำมันและไฟฟ้าควรทำงานร่วมกัน ซี อี โอ ของบริษัทกล่าวอย่างชัดเจนว่าเครื่องยนต์ใหม่เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ที่ใหญ่กว่า เป้าหมายของพวกเขาคือการมอบสมรรถนะที่มากขึ้น โดยใช้เชื้อเพลิงน้อย ลงมลพิษน้อย ลงและประสบการณ์การขับขี่ที่น่าเชื่อถือยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เหล่านี้สามารถใช้เชื้อเพลิงอย่างเอทานอลหรือไฮโดรเจนได้ ซึ่งเปิดโอกาสให้มีทางเลือกมากขึ้น โตโยต้าเข้าใจดีว่าความต้องการของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันในบางพื้นที่อาจขาดแคลนจุดชาร์จไฟฟ้า และในบางพื้นที่ไฟฟ้าก็ไม่เสถียร ในสถานการณ์เช่นนี้เครื่องยนต์เชื้อเพลิงจึงพิสูจน์ให้เห็นถึงประสิทธิภาพที่ดีที่สุด นั่นคือเหตุผลที่บริษัทกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ที่ไม่เพียงแต่เป็นไปตามมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังผลิตได้ถูกกว่าอีกด้วย เครื่องยนต์เหล่านี้ได้รับการออกแบบ โดยใช้เทคโนโลยี ที เอ็น จี ของ TOYOTA ซึ่งทำให้สามารถใช้เครื่องยนต์เดียวกันในรถยนต์หลายรุ่นได้ วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนในการผลิตเท่านั้น แต่ยังสามารถติดตั้งเครื่องยนต์เดียวกันได้ในรถยนต์ทุกประเภท ตั้งแต่รถยนต์ขนาดเล็กไปจนถึงรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่วิศวกรไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ ทุกครั้งช่วยให้พวกเขาสามารถมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงคุณภาพเครื่องยนต์ได้ แนวทางใหม่นี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้โตโยต้าสามารถปรับปรุงรถยนต์ได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่หากเชื้อเพลิงมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เช่น เอทานอล หรือไฮโดรเจน บริษัทก็ไม่จำเป็นต้องทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นกัน เครื่องยนต์ Dynamic Force ไม่ได้มุ่งเน้นแค่พละกำลังหรือความเร็วเท่านั้น แต่ยังออกแบบมาเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง และลดมลพิษ เครื่องยนต์เหล่านี้มีความโดดเด่นตรงที่สามารถแปลงเชื้อเพลิงให้เป็นพลังงานได้โดยตรง แทนที่จะปล่อยให้ความร้อนทำลายจังหวะลูกสูบยาว และเทคโนโลยีการฉีดเชื้อเพลิงก็ล้ำหน้า ระบบระบายความร้อนแบบพิเศษ เช่นปั๊มน้ำไฟฟ้า และเทคโนโลยีควบคุมอุณหภูมิ ได้รับการติดตั้งเพื่อให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น และประสิทธิภาพการทำงานที่ดีเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ เครื่องยนต์ของโตโยต้ามีให้เลือก สาม รุ่น ได้แก่เครื่องยนต์ สาม สูบสำหรับรถยนต์ขนาดเล็กเครื่องยนต์ สี่ สูบสำหรับรถยนต์ทั่วไป และเครื่องยนต์ วี หก สำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่ และทรงพลังยิ่งขึ้น เครื่องยนต์แต่ละรุ่นได้รับการออกแบบให้รองรับระบบไฮบริด ซึ่งหมายความว่าบริษัทสามารถใช้เครื่องยนต์เหล่านี้ได้ทั้งในรถยนต์เบนซิน และไฮบริดหากต้องการ เครื่องยนต์เหล่านี้ผลิตในเครือข่ายโรงงานนานาชาติของโตโยต้าการออกแบบได้รับการออกแบบ ให้สามารถผลิตได้ในทุกประเทศ โดยการเพิ่มชิ้นส่วนภายในประเทศ ข้อดีคือต้นทุนต่ำ และหากประเทศใดต้องการเชื้อเพลิงเฉพาะเช่น เอทานอล บริษัทก็สามารถผลิตเครื่องยนต์ได้ตามต้องการโดยไม่ต้องเปลี่ยนโรงงานทั้งหมด เครื่องยนต์ Dynamic Force ของ TOYOTA ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ใหม่ แต่เป็นความคิดและก้าวทางเทคโนโลยีที่จะนิยามเครื่องยนต์สันดาปภายในและอุตสาหกรรมน้ำแข็งทั้งหมดใหม่ ในอนาคตอันใกล้นี้ ทีนี้เรามาพูดถึงความพิเศษของเครื่องยนต์รุ่นนี้ที่ทำให้แตกต่างจากเครื่องยนต์อื่นๆ กันก่อนก่อนอื่น เรามาพูดถึงประสิทธิภาพเชิงความร้อนกันก่อน ในเครื่องยนต์ทั่วไป ประสิทธิภาพเชิงความร้อน หรือความสามารถในการเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็นพลังงานอยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าเชื้อเพลิงที่เราเติมเข้าไปนั้นส่วนใหญ่ จะถูกสูญเสียไปในรูปของความร้อน และแทบจะไม่มีชิ้นส่วนใดเลยที่ถูกใช้ไปกับการขับเคลื่อนรถยนต์ แต่เครื่องยนต์ Dynamic Force ของ TOYOTA ทำให้ตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่มากจนได้รับการยกย่องว่าเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมยานยนต์ คำถามก็คือ TOYOTA ทำได้อย่างไร เบื้องหลังความสำเร็จนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมอีกมากมาย ซ่อนอยู่ประการแรกคืออัตราส่วนระยะชักต่อกระบอกสูบ ในเครื่องยนต์ทั่วไปลูกสูบมีการเคลื่อนที่ไม่ยาวพอทำให้เชื้อเพลิงเผาไหม้ไม่หมด แต่เครื่องยนต์แรงไดนามิกมีระยะชักลูกสูบที่ยาวกว่า และกระบอกสูบที่เล็กกว่า ทำให้เชื้อเพลิงมีเวลาและพื้นที่ในการเผาไหม้มากขึ้น ส่งผลให้มีกำลังมากขึ้น และสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงน้อยลง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกประการหนึ่งคืออัตราส่วนกำลังอัดที่สูง ในขณะที่เครื่องยนต์ทั่วไป มีอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบต่อหนึ่ง หรือต่ำกว่า แต่ในเครื่องยนต์แรงไดนามิกจะมีอัตราส่วนกำลังอัดสูงถึง สิบสามต่อหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าส่วนผสมของอากาศและเชื้อเพลิงจะถูกอัดมากขึ้น ทำให้ผลิตพลังงานได้มากขึ้นเมื่อเผาไหม้ แต่อัตราส่วนกำลังอัดที่สูงก็อาจทำให้เครื่องยนต์ร้อนขึ้นได้เช่นกันด้วยเหตุนี้ โตโยต้าจึงได้เพิ่มคุณสมบัติขั้นสูงอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือระบบระบายความร้อนแบบแปรผัน ระบบระบายความร้อนนี้มีปั๊มน้ำไฟฟ้าที่ปรับอุณหภูมิความเย็นให้เหมาะสมกับอุณหภูมิ ช่วยป้องกันเครื่องยนต์ไม่ให้ร้อนจัดและรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสม โดยไม่กระทบต่อสมรรถนะและประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีระบบหัวฉีดเชื้อเพลิงตรงแบบหลายรูส่งเชื้อเพลิงไปยังกระบอกสูบอย่างสะอาดหมดจดทำให้การเผาไหม้สะอาดและทรงพลังยิ่งขึ้น ทีนี้คำถามก็ผุดขึ้นมาว่าเครื่องยนต์นี้มีไว้สำหรับรถยนต์ไฮบริดเท่านั้นหรือ คำตอบคือไม่แน่นอนเครื่องยนต์ Dynamic Force ออกแบบมาเพื่อทั้งรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์ที่ไม่ใช่ไฮบริด ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์นี้ไม่เพียงแต่ทำงานได้ดีในรถยนต์ไฮบริดเท่านั้นแต่ยังทรงพลังไม่แพ้รถยนต์เบนซินทั่วไปอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้โตโยต้ามีข้อได้เปรียบตรงที่สามารถนำไปใช้งานในประเทศต่างๆทั่วโลกที่โครงสร้างพื้นฐานด้านไฮบริดหรือ อี วี ยังไม่แข็งแกร่งนัก การออกแบบเครื่องยนต์นี้มีความยืดหยุ่นสูง จึงสามารถปรับใช้กับเชื้อเพลิงทางเลือกอย่างเอทานอลและไฮโดรเจนได้ ซึ่งหมายความว่าแม้ว่าแนวโน้มการใช้เชื้อเพลิงจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตเครื่องยนต์นี้ จะยังคงทำงานต่อไปได้ โดยไม่ต้องมีการปรับปรุงใดๆ นี่คือเหตุผลที่โตโยต้าเรียกมันว่าเครื่องยนต์ที่พร้อมสำหรับอนาคตเครื่องยนต์ Dynamic Force จะแข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าได้หรือไม่ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอนาคตคือรถยนต์ไฟฟ้า บริษัทรถยนต์ต่างแข่งขันกันในเรื่องแบตเตอรี่ และระยะทางวิ่งรัฐบาลต่างออกนโยบายเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า และผู้คนเริ่มห่างเหินจากการใช้น้ำมันเบนซินและดีเซล ก่อนอื่นเลยทำไมผู้คนถึงรีบเร่งหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพราะพวกเขาต้องการทางเลือกที่สะอาดราคาถูกกว่า และยั่งยืนน้ำมันเบนซินและดีเซลมีราคาแพงขึ้น เครื่องยนต์ก่อมลพิษและมีคำมั่นสัญญาใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่เกิดขึ้นทุกวัน แต่รถยนต์ไฟฟ้ายังมีความท้าทายมากมายที่คนทั่วไปมักมองข้าม การขาดโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จ ระยะเวลาการชาร์จแบตเตอรี่ที่ยาวนานระยะทางที่วิ่งได้ลดลงในสภาพอากาศหนาวเย็นหรือร้อนจัด และที่สำคัญที่สุดคือราคาที่แพงบัดนี้เครื่องยนต์ Dynamic Force ที่ Toyota เปิดตัวได้ตอบโจทย์ความท้าทายเหล่านี้ทั้งหมด จนทำให้ลูกค้าต้องคิดหนัก ลองนึกภาพว่าหากมีรถยนต์ที่ประสิทธิภาพเทียบเท่ารถยนต์ไฟฟ้า แต่วิ่งได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟคุณจะยังซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอยู่หรือไม่ เครื่องยนต์ Dynamic Force ของ Toyota มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริด ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์นี้เป็นการผสมผสานระหว่างพลังงานเชื้อเพลิง และพลังงานไฟฟ้า และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันมีความยืดหยุ่นมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าประสิทธิภาพเชิงความร้อนของเครื่องยนต์นี้สูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เคยพบเห็นในเครื่องยนต์เชื้อเพลิงทั่วไปมาก่อน ซึ่งหมายความว่าต้นทุนเชื้อเพลิงลดลงระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้น และกำลังที่มากขึ้นทั้งสามสิ่งนี้รวมกัน เมื่อคุณใช้เครื่องยนต์ Dynamic Force ในรถยนต์ไฮบริดเครื่องยนต์จะทำงานที่รอบเครื่องยนต์ต่ำมาก และมอเตอร์ไฟฟ้าจะขับเคลื่อนรถยนต์ส่วนใหญ่เมื่อขับขี่ในเมืองนั่นหมายความว่าประหยัดน้ำมัน และเครื่องยนต์จะทำงานเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะที่แทบไม่มีเสียงรบกวน หรือมลพิษเลย คำถามตอนนี้คือเครื่องยนต์ Dynamic Force สามารถบังคับให้รถยนต์ไฟฟ้าหยุดวิ่งได้หรือไม่คำตอบง่ายๆ คือได้ในระดับหนึ่ง เพราะโตโยต้าได้นำจุดแข็งสำคัญของรถยนต์ไฟฟ้าต้นทุน การใช้งานต่ำ และมลพิษต่ำ มารวมกันผ่านระบบไฮบริด และในขณะเดียวกันก็ในช่วงเวลาที่รถยนต์ไฟฟ้ายังคงมีราคาแพง และยังไม่มีเครือข่ายสถานีชาร์จ ให้ใช้ทั่วทุกแห่ง ผลของการเปลี่ยนแปลงของโตโยต้าคือ ลูกค้าจำนวนมาก โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาจะเลือกรถยนต์ไฮบริดมากกว่าการเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ เพราะรถยนต์ไฮบริดให้ทางเลือกที่ลงตัวไม่ต้องกังวล เรื่องระยะทางให้สัมผัสแบบรถยนต์ไฟฟ้า และให้ความน่าเชื่อถือเทียบเท่ากับน้ำมันเบนซิน นอกจากนี้คุณสมบัติอีกประการหนึ่งของเครื่องยนต์ Dynamic Force คือความอเนกประสงค์เครื่องยนต์นี้ ไม่เพียงแต่สามารถใช้น้ำมันเบนซินได้เท่านั้น แต่ยังสามารถใช้เชื้อเพลิงทางเลือกอย่างเอทานอลและไฮโดรเจนได้อีกด้วย ซึ่งหมายความว่าในอนาคตเครื่องยนต์นี้สามารถปรับให้เข้ากับเทคโนโลยีเชื้อเพลิงที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าจะต้องปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ระบบชาร์จใหม่ และห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด เมื่อ CEO ของ Toyota กล่าวว่าเครื่องยนต์นี้จะทำลายคู่แข่งเขาไม่ได้พูดถึงแค่บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าไอเท่านั้น คำกล่าวนี้ยังเป็นการท้าทายแบบเปิดกว้างสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทอย่างเทสลาและบิทซึ่งเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้ายังคงมีอนาคตไม่ต้องสงสัย เลยแต่เครื่องยนต์พลังไดนามิกแสดงให้เห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่ทางเลือกเดียวสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลในเมืองที่ไม่มีโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการชาร์จ หรือผู้ที่ไม่สามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้โตโยต้าได้สร้างสรรค์ตัวเลือกที่ใช้งานได้จริงคุ้มค่าและเชื่อถือได้อย่างยิ่ง ดังนั้นแน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้าไม่สามารถถูกกำจัดออกไปได้ทั้งหมด แต่เครื่องยนต์ Dynamic Force ได้เปลี่ยนคำถามสำคัญนี้ให้กลายเป็นคำถามที่ว่า เราจำเป็นต้องซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่หรือมีตัวเลือกที่ชาญฉลาดกว่าในปัจจุบัน เบื้องหลังการวิจัยและพัฒนาและวิศวกรรมของเครื่องยนต์นี้ ในปัจจุบันที่เครื่องยนต์ Dynamic Force ของ TOYOTA กำลังเป็นข่าวดังไปทั่วโลก สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่านี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนเบื้องหลังความสำเร็จนี้มาจากการวิจัยหลายปี ความพยายามอย่างหนักของวิศวกรหลายพันคน และการทดลองที่ล้มเหลวนับไม่ถ้วน โตโยต้าเป็นบริษัทที่เชื่อมั่นในการสร้างสิ่งมหัศจรรย์อย่างเงียบๆ ไม่ใช่การสร้างเสียงดัง และทัศนคติแบบเดียวกันนี้ปรากฏให้เห็นในการวิจัย และพัฒนาเครื่องยนต์รุ่นนี้ หากมองย้อนกลับไปหลักฐานของเครื่องยนต์พลังไดนามิกได้ถูกวางลงในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน ในเวลานั้นโลกกำลังเริ่มตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และการบริโภคน้ำมันเบนซินและดีเซลก็กลายเป็นประเด็นที่น่ากังวลโตโยต้าซึ่งสร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนด้วยรถยนต์ไฮบริดอย่างพรีสอยู่แล้ว ได้ตัดสินใจว่าการปฏิวัติครั้งต่อไปจะต้องเริ่มต้นจากภายในเครื่องยนต์เอง ภารกิจนี้ถูกเก็บเป็นความลับและมีการจัดตั้งทีมงานเฉพาะกิจขึ้นในศูนย์วิจัยของโตโยต้าซึ่งกระจายอยู่ทั่วญี่ปุ่น อเมริกาและยุโรป วิศวกรเหล่านี้ได้รับโจทย์ง่ายๆ คือสร้างเครื่องยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงน้อย ลงไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และพร้อมสำหรับเชื้อเพลิงประเภทอื่นๆ ในอนาคต เพื่อบรรลุเป้าหมายนี้โตโยต้าได้เข้าใจข้อจำกัดของการออกแบบเครื่องยนต์ในปัจจุบันเสียก่อน จากนั้น จึงเริ่มลงมือพัฒนาทุกรายละเอียดที่เคยถูกมองว่าละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงของกระบอกสูบการเคลื่อนที่ของลูกสูบ จังหวะของส่วนผสมอากาศและเชื้อเพลิง และการควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ทุกรายละเอียด ได้รับการออกแบบใหม่ ทีมวิจัยของโตโยต้าได้ยื่นจดสิทธิบัตรมากกว่า สามร้อย ฉบับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้ สิทธิบัตรเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการออกแบบภายนอกหรือศัพท์เทคนิคเท่านั้น แต่เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงในระดับจุลภาคที่ปกติแล้ว ไม่ปรากฏให้สาธารณชนเห็นเช่น มุมการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงความแตกต่างของจังหวะวาล์วที่ระดับมิลลิวินาที และเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ของระบบระบายความร้อน เพื่อพิสูจน์งานวิจัยนี้โตโยต้าได้ทำการทดสอบ ในห้องปฏิบัติการเป็นเวลาหลายพันชั่วโมงเครื่องยนต์แต่ละรุ่นได้รับการทดสอบ ในสภาพอากาศระดับความสูง และรูปแบบการขับขี่ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ห้องปฏิบัติการเทคโนโลยีขั้นสูงในโตเกียว ไปจนถึงทะเลทราย ในอเมริกาเครื่องยนต์ถูกใช้งานในสภาวะที่ปกติแล้วรถยนต์จะเสีย เป้าหมายคือการทำให้เครื่องยนต์ไม่เพียงแต่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังใช้งานได้ยาวนานในทุกสภาวะนอกจากนี้โตโยต้ายังได้ลงทุนมหาศาลในการสร้างแบบจำลอง และการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์สำหรับเครื่องยนต์ โดยใช้การเรียนรู้ของเครื่องและปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ทุกการออกแบบจะได้รับการทดสอบแบบดิจิทัลก่อน ซึ่งช่วยประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับต้นแบบจริง สิ่งนี้ยังช่วยให้มั่นใจได้ว่าเครื่องยนต์แต่ละเจเนอเรชันมีประสิทธิภาพเหนือกว่ารุ่นก่อนหน้า ทีมวิศวกรของโตโยต้ายังมั่นใจว่าเครื่องยนต์นี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับรถยนต์รุ่นใดรุ่นหนึ่งโดยเฉพาะ แต่ยังผสานรวมเข้ากับแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายในรถยนต์ขนาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัด หรือรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ อีกสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คือเครื่องยนต์ Dynamic Force ได้รับการเตรียมพร้อมสำหรับเชื้อเพลิงในอนาคต ทีมวิจัยและพัฒนาของ โตโยต้าได้พัฒนาวิธีการทำให้เครื่องยนต์นี้พร้อมสำหรับอนาคต หากเชื้อเพลิงเปลี่ยนเป็นไฮโดรเจน หรือเอทานอลในวันพรุ่งนี้กล่าวคือเครื่องยนต์นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อวันนี้เท่านั้น แต่ยังออกแบบมาเพื่ออนาคตอีกด้วย ตลอดกระบวนการโตโยต้าไม่ได้มุ่งเน้นแค่สมรรถนะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความทนทานในระยะยาว และการทำงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยด้วยเหตุนี้ เครื่องยนต์รุ่นนี้จึงต้องการการบำรุงรักษาน้อยกว่า และมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าเครื่องยนต์ทั่วไป หากโตโยต้าประกาศในวันนี้ว่าเครื่องยนต์ Dynamic Force จะเอาชนะคู่แข่งได้นั่นก็ไม่ใช่แค่การตลาดเท่านั้น นี่คือคำกล่าวอ้างที่มาจากการทำงานอย่างหนักหลายปีข้อมูล และการทดลองที่ล้มเหลวนับร้อยครั้ง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เครื่องยนต์รุ่นนี้แตกต่างจากเครื่องยนต์รุ่นอื่นๆ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ แต่เป็นตัวอย่างทางวิศวกรรมของโตโยต้าที่จะอยู่ในความทรงจำไปอีกนานหลายทศวรรษ เครื่องยนต์นี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดรถยนต์โลกอย่างไร เมื่อโตโยต้าเปิดตัวเครื่องยนต์ Dynamic Force สู่สายตาชาวโลก ไม่ใช่แค่การเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่ แต่เป็นสัญญาณว่าโตโยต้าพร้อมที่จะครองตลาดรถยนต์โลกอีกครั้ง ในช่วงเวลาที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังถูกมองว่าเป็นอนาคต โตโยต้าได้เปิดตัวเครื่องยนต์ที่ท้าทายแนวคิดเดิมๆ และด้วยการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับกฎระเบียบ และข้อกำหนดต่างๆทั่วโลก คำถามที่เกิดขึ้นคือเครื่องยนต์นี้จะอยู่รอดได้จริงหรือไม่ในประเทศที่มีกฎระเบียบควบคุมการปล่อยมลพิษ ที่เข้มงวดอย่างสหรัฐอเมริกายุโรปและญี่ปุ่น คำตอบคือใช่และแข็งแกร่งมากเครื่องยนต์ Dynamic Force ได้รับการออกแบบให้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไนโตรเจนออกไซด์ NOx ในระดับต่ำมากประสิทธิภาพเชิงความร้อนสูงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ประหยัดเชื้อเพลิง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าเครื่องยนต์ทั่วไป ในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งมาตรฐานการประหยัดน้ำมันเฉลี่ยขององค์กรคาเฟ่เข้มงวดขึ้นทุกปีหรือในยุโรปที่กำลังมีกฎระเบียบอย่างยูโรเจ็ด เครื่องยนต์ของโตโยต้ารุ่นนี้ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวยิ่งไปกว่านั้น เครื่องยนต์ Dynamic Force ยังได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับเชื้อเพลิงหลายชนิดเช่น เอทานอลไฮโดรเจน และเชื้อเพลิงชีวภาพในอนาคต ซึ่งหมายความว่าแม้ว่าน้ำมันเบนซินทั่วไป จะถูกห้ามใช้ในประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่โตโยต้าก็ยังสามารถใช้งานเครื่องยนต์เหล่านี้ด้วยเชื้อเพลิงทางเลือกได้ แล้วแบบนี้จะทำให้โตโยต้ากลับมาเป็นราชาแห่งเทคโนโลยีเครื่องยนต์อีกครั้งได้หรือไม่ ครั้งหนึ่งโตโยต้าเคยเป็นชื่อที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุด ในด้านความทนทานและสมรรถนะของเครื่องยนต์ทั่วโลก แต่เมื่อเทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าเติบโตขึ้นบางคนกลับรู้สึกว่าโตโยต้าถูกทิ้งไว้ข้าง หลังแต่เครื่องยนต์ Dynamic Force ได้ทำลายความเชื่อผิดๆดังกล่าวลง ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ใหม่ แต่เป็นการประกาศให้โตโยต้าเห็นว่าไม่ได้ล้าหลังด้านเทคโนโลยี แต่อยู่แถวหน้าก้าวข้ามยุคสมัยของตัวเอง และกลยุทธ์การผลิตของโตโยต้ายิ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งของการโจมตีนี้ โตโยต้าได้พัฒนา ที เอ็น จี เอ Toyota New Global Architecture Platform ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบการผลิตรถยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลก ที เอ็น จี หมายความว่าเครื่องยนต์หรือชิ้นส่วนเดียวกันสามารถนำไปใช้กับรถยนต์หลากหลายรุ่นได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนการออกแบบใหม่ทั้งหมด ดังนั้นการเพิ่มเครื่องยนต์ Dynamic Force ลงในแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี จึงหมายความว่า Toyota สามารถติดตั้งเครื่องยนต์นี้ได้ในรถยนต์ทุกรุ่น ตั้งแต่รถเก๋งขนาดเล็กไปจนถึงรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ วิธีนี้ช่วยลดทั้งเวลาและต้นทุนในการพัฒนาได้อย่างมาก นี่คือเหตุผลที่รถยนต์ของ Toyota จะยิ่งมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้น ในอนาคตแต่ราคาก็ยังสามารถรักษาให้อยู่ในระดับต่ำได้ ตอนนี้คำถามก็เกิดขึ้นว่าบริษัทอื่นๆ จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าบริษัทที่มุ่งพัฒนารถยนต์ไฟฟ้ากำลังถูกบังคับให้คิดใหม่ เพราะโตโยต้าได้แสดงให้เห็นแล้วว่า หากเทคโนโลยีนี้ถูกต้อง เครื่องยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงก็สามารถเป็นทางเลือกที่สะอาดราคาไม่แพงและใช้งานได้ยาวนาน ในขณะที่บริษัทอื่นๆ ยังคงประสบปัญหาเรื่องการจัดหาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเครือข่ายการชาร์จและต้นทุนการบำรุงรักษาแต่โตโยต้าได้คิดค้นโซลูชันที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขึ้น กลยุทธ์ของโตโยต้าไม่ได้มุ่งหยุดยั้งรถยนต์ไฟฟ้าแต่มุ่งนำเสนอโซลูชันให้กับทุกตลาด เครื่องยนต์ Dynamic Force นี้เหมาะสำหรับตลาดที่รถยนต์ไฟฟ้ายังไม่เติบโตเต็มที่ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถยนต์ที่ทนทาน เชื่อถือได้และบำรุงรักษาง่ายกลยุทธ์ใหม่ของโตโยต้านี้ไม่เพียงแต่เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังเป็นก้าวสำคัญทางธุรกิจอีกด้วย ในขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังทดลองแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าโตโยต้ากลับนำเสนอเครื่องยนต์ ที่น่าเชื่อถือสมรรถนะสูงและพร้อมสำหรับอนาคตเมื่อพิจารณาจากปัจจัยทั้งหมดนี้สิ่งหนึ่ง ที่แน่นอนคือโตโยต้าไม่ได้อยู่แค่ในการแข่งขันอีกต่อไป แต่กลายเป็นบริษัทที่บุกเบิกเส้นทางและเครื่องยนต์ Dynamic Force นี้คือเครื่องยืนยัน ถึงการกลับมาอย่างทรงพลังที่สุด ก้าวต่อไปของโตโยต้าจะเป็นซูเปอร์ไฮบริดหรือไม่ การผสมผสานอันทรงพลังของเครื่องยนต์ Dynamic Force แบตเตอรี่ Solid State และไฮโดรเจน โตโยต้าได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ด้วยเครื่องยนต์ Dynamic Force แล้ว แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นคำถามที่แท้จริงในตอนนี้คืออะไร โตโยต้ากำลังพัฒนาซูเปอร์ไฮบริดที่ผสาน รวมพละกำลังจากน้ำมันเบนซิน ประสิทธิภาพจากไฟฟ้า และความพร้อมสำหรับไฮโดรเจนในอนาคตหรือไม่ เราสามารถหาคำตอบสำหรับคำถามนี้ได้จากแนวคิดการวิจัย และโครงการต่างๆ ที่กำลังจะมาถึงของโตโยต้า ก่อนอื่นเรามาพูดถึงแบตเตอรี่ Solid State กันก่อน โตโยต้าได้พัฒนาแบตเตอรี่ Solid State มาหลายปีแล้ว แบตเตอรี่เหล่านี้มีความแตกต่าง และล้ำหน้ากว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในปัจจุบันมาก แบตเตอรี่เหล่านี้ใช้วัสดุแข็งแทนอิเล็กโทรไลต์เหลวซึ่งทำให้ปลอดภัยทนทานและชาร์จได้เร็วกว่า โตโยต้าอ้างว่าแบตเตอรี่ Solid State ของพวกเขาสามารถขยายระยะทางของรถยนต์ไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว และสามารถชาร์จได้ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีลองนึกภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากโตโยต้านำเทคโนโลยีนี้มาผสมผสานกับเครื่องยนต์ Dynamic Force เราได้ซูเปอร์ไฮบริดที่ไม่เพียงแต่ให้ประสิทธิภาพสูงแต่ยังไม่ต้องชาร์จบ่อยอีกด้วยเมื่อจำเป็นต้องใช้โหมด อี วี แบตเตอรี่ Solid State จะทำงาน และเมื่อต้องการพลังงานหรือการขับขี่ระยะไกลเครื่องยนต์ Dynamic Force จะทำงาน ซึ่งหมายความว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐาน ในการชาร์จไฟไม่มีปัญหาเรื่องระยะทางวิ่งของ อี วี ไม่มีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพเครื่องยนต์เบนซินต่ำ ด้วยซูเปอร์ไฮบริดรุ่นนี้โตโยต้าสามารถสร้าง segment ที่ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าล้วนๆ หรือใช้พลังงานเชื้อเพลิงล้วนๆ แต่เป็นการผสมผสานสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองอย่างเข้าด้วยกันทีนี้มาพูดถึงเทคโนโลยีไฮโดรเจนกันบ้าง โตโยต้าได้แสดงให้โลกเห็นแล้วว่าเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจนเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับรถยนต์อย่างเมื่อไหร่ รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนนั้นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยิ่ง เพราะปล่อยมลพิษเพียงน้ำ และขณะนี้โตโยต้ากำลังเตรียมยกระดับเครื่องยนต์ Dynamic Force ไปอีกขั้น รายงานล่าสุดระบุว่าทีมวิจัย และพัฒนาของโตโยต้ากำลังทดสอบเครื่องยนต์ Dynamic Force ที่ใช้ไฮโดรเจนโดยตรงกล่าวคือ ไฮโดรเจนจะถูกเผาไหม้โดยตรงในเครื่องยนต์แทนเซลล์เชื้อเพลิง ซึ่งไม่เพียงแต่ให้พลังงานเท่านั้นแต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนเครื่องยนต์ทั่วไป แต่ไม่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ลองนึกภาพดูสิว่ามันจะเรียกว่าอะไรถ้ารถคันเดียวกันมีเครื่องยนต์ Dynamic Force แบตเตอรี่ Solid State และตัวเลือกไฮโดรเจนให้เลือกสุดยอดไฮบริดเครื่องยนต์สามพลัง หรือบางทีนิยามของอนาคตเองก็อาจเปลี่ยนไปนี่คือกลยุทธ์ของโตโยต้าขณะที่บริษัทอื่นๆกำลังมุ่งหน้าไปในทิศทางเดียว โตโยต้ากำลังเตรียมพร้อมที่จะคว้าอนาคตจากทุกด้าน โตโยต้ากำลังสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยี อี วี ไฮบริด ไฮโดรเจน และการเผาไหม้เพื่อสร้างทางเลือกที่เหมาะสมกับทุกตลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่ อี วี ยังไม่สามารถใช้งานได้จริง เทคโนโลยีซูเปอร์ไฮบริดนี้จะทำให้ผู้คนไม่รู้สึกถึงความจำเป็นในการใช้ อี วี นอกจากนี้ เทคโนโลยีนี้ยังมีความยืดหยุ่นสูงไม่ว่าเชื้อเพลิงชนิดใด จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในอนาคตโตโยต้าก็พร้อมเสมอที่จะเตรียมพร้อม วิศวกรของบริษัทได้กล่าวไว้แล้วว่า ในอีก ห้า ปีข้างหน้า โตโยต้าสามารถเปิดตัวรถยนต์ที่สามารถใช้แบตเตอรี่ Solid State เครื่องยนต์ Dynamic Force และไฮโดรเจนได้ หากสิ่งนี้เป็นจริงโตโยต้าจะไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของอุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้น แต่ยังมอบโฉมหน้าใหม่ให้กับเทคโนโลยีอีกด้วยในท้ายที่สุดคงไม่ผิด หากจะกล่าวว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ต่อไปของโตโยต้าจะไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นแนวคิดใหม่ทั้งหมด และเมื่อถึงเวลานั้นบริษัทอื่นๆ อาจต้องกลับเข้าสู่จุดเริ่มต้นของการแข่งขันอีกครั้ง หากคุณอยากเป็นคนแรกที่ได้รับทราบข้อมูลเชิงลึกด้านเทคโนโลยีแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพราะอนาคตเริ่มต้นที่นี่